Good morning ตื่นแล้วตื่นแล้ว วันนี้นอนตื่นสายเลยจ้ะวาซันมามา ยินดีต้อนรับนะคะมา ดื่มชาร้อนๆชาขิงร้อนๆสักแก้วไหมคะ เสียงดีเสียงใสด้วยน้ำชา เมื่อวานใส่มะนาวมะนาวก็มี ใครอยากดื่มกาแฟกาแฟก็เครื่องใหญ่ๆก็มี ทำได้ทุกโปรแกรม คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ มาเคียโต้มาเลยแต่เช้าๆอย่างนี้วิชอบดื่มน้ำชาขิงมันสดชื่นค่ะมาเลยนะคะชาร้อนๆสักแก้วใหญ่ๆไหมคะ ชอบน้ำชาดู เปิด วันนี้ก็ทำงานบ้าน ยังไม่เก็บยังเหลืออีก 4-5 เดือน ถึงเวลาก็ต้องก็ยังตอนนี้ก็ยัง ถึงขายบ้านแต่ก็ยังทำหน้าที่ ปกติค่ะเหลืออีก5 เดือน6 เดือนของที่ตั้งอยู่เนี่ย ต้องเก็บให้หมดเลย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเก็บให้หมดเลยเก็บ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  เก็บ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 ให้หมดเลยนะคะ เก็บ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  ของประดับประดาก็ต้องเก็บ ใครอยากได้ตู้เล็กตู้ใหญ่ก็มาขนเอานะคะ ตู้เล็กเอาจะโชว์ไฟ เอาไปยังไงเนาะลงเรือนะคะเพื่อนเพื่อนมา อุ้ยดอกไม้คือสวยดอกจริงและดอกปลอมพี่โอ้ยดอก วันนี้ไง ดอกจริงค่ะอันนี้เลี้ยงใส่โถแก้วไว้นะ วันนี้ถึงเวลาต้อง เพิ่มโปรตีนให้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็เลี้ยงเองค่ะ นะคะ ดื่มน้ำชากัน ดื่มตื่นเช้าอย่าลืมนะคะน้ำอุ่นๆ ดื่มน้ำสะอาดดื่มนมหนึ่งแก้วก็อยู่ได้แล้วนะคะเพิ่มพลัง ที่เมืองนอกเมื่อวานอากาศลดลงหน่อยแต่เมื่อวานอากาศ ลดที่นี่หนาวแต่บ้านเรามีแต่ร้อนกับร้อนแต่เมื่อวานก็ยัง ลดดีหน่อยนะคะ ไป มีเอาอะไรมาดื่ม วันนี้ ตื่นขึ้นมาเนาะ ก็ไม่รู้จะไปดูถ้าตื่นทันไปดูเพื่อนๆก็ไปกดบางทีเราไม่ทันเพราะเวลาเราไม่ตรงกันแต่ก็ไปกดใต้คลิปให้นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ต้นไม้ก็ยังมีหัวใจ ต้นไม้ก็มีชีวิตเราไว้ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะแต่เราก็ไปทุกช่องไม่ได้หรอกเราภาระและหน้าที่ ไปเอาคุกกี้มากับน้ำชาก่อนมีจะออกกำลังกาย อันนี้โน้ตบุ๊ก อันนี้โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กไม่เปิดสักทีจะเปิดเพลง เปิดเพลงเปิดเพลงเต้นออกกำลังกาย ไปเอาคุกกี้คุกกี้คุกกี้ เช้าวันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยอึดอัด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 ต้องยกออกอ่ะ คุกกี้มาแล้วไปเอาคุกกี้มาแล้ว คุกกี้มาดื่มใครอยากทานคุกกี้กับน้ำชาคุกกี้ คุกกี้คุกกี้คุกกี้ ทานกับดื่มน้ำชานะคะเมามอยหอยสังกันไปสักนิดหนึ่ง นั่ง พักผ่อนแล้วก็จะออกกำลังกายนะคะ Vivi ก็ออกกำลังกาย เรามีบ้านมีสวนวันนี้ออกกำลังกายแล้วก็จะ อาทิตย์หนึ่ง ครั้งหนึ่ง ก็จะไปตีไข่ใส่นมสดแล้วก็มาเหยาะลงนะคะเห็นไหมเห็นไหม Vivi วิธี นี่มาเลี้ยงใส่ โถแก้ว ดูรากมันงอก รากงอกออกมาสวยไหม ต้นนั้นก็เลี้ยงด้วยไข่เปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะ ทอดไข่กินแล้วอย่าทิ้งเปลือกไข่ได้เดี๋ยวพาไปดูเลย อย่าทิ้งนะจ๊ะใส่อกใส่ใจลงไปนะจ๊ะนี่ไงเลี้ยงเขาด้วยเปลือกไข่ เขาเปลือกไข่กับนมสดแค่นั้น ไม่มีปุ๋ยนะคะ <laughs> ดูสิต้นฟอกอากาศนั่นนี่ ต้นนี้ก็ ไข่ค่ะไข่ ไข่นะคะยาวอันนี้ก็เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ เราเอาไข่มาตีใส่นมสดแล้วก็เหยาะลงไปอาทิตย์ละครั้งนะคะ วิธีการเลี้ยงดูสิ ยาวมายาวยาวสวยๆต้นไม้ในบ้านก็ต้องสวยใช่ไหม Vivi สวยทุกมุมวาซานขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็ไข่ ต้นอันนี้มันสูงมันยาว ต้นไม้ในบ้าน Vivi โอ้ เดี๋ยวประดับประดาก่อนใครอยากได้เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาอุ้มไปนะคะเลี้ยงไว้ให้แล้ว ใส่อกใส่ใจลงไปไง สูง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 เอาไม้ค้ำเอาไว้นั่นนะ มันจะลง รักต้นไม้ก็มีชีวิตจิตใจ ใส่อกใส่ใจลงไปนะคะ เราไม่มีเพื่อนคุยเราก็ต้องคุยกับต้นไม้ต้นไม้มีชีวิตใช่เพราะว่า สวยๆนะคะ ขนาดต้นโอ๊ยกระดูกกบเก็บกบเก็บขนาดต้นไม้ก็ยังชอบ คุย เพราะว่าเขามีชีวิตมุมนี้มุมหอย มุมหอยเมาส์มอยหอยเล็กหอยใหญ่ หอย มุมนี้มุมหอยก็สวยนะคะก็จะเหยาะอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ก็ ต้นคักถูต้นไอ เขาไม่ชอบน้ำเราเหยาะลงไปนะคะ เหยาะด้วยโปรตีนไข่กับนมนั่นแหละค่ะแค่นี้ วิธีเลี้ยง นะคะวิธีเลี้ยงไง ต้นไม้ของ Vivi ก็คือ Vivi จะเลี้ยงเขาด้วยนมแล้วก็ไข่นมสดนะคะยี่ห้อไหนก็ได้ ตีใส่ไข่แล้วก็เหยาะ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งโปรตีนมันก็ จากไข่ตีลงไปเลยใส่นมสด ก็เหยาะลงไปเลยนะคะเพื่อนๆน้ำลุด น้ำดื่มน้ำชาเช้าเช้าดื่มชาขิง มันหอม ชามะนาวนะคะสำหรับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่ใช้เสียงนะคะเสียงดีเสียงใสด้วยชา นะคะ หน้าที่เนาะภาระและหน้าที่เรา จะร้อนยังไงเราก็ต้องไปปรับปรุงถึงเวลาเราก็ต้องกลับเนาะต้องย้ายกลับประเทศมันเกษียณแล้วค่ะ โบราณท่านว่านะคะ ไปอ่านในหนังสือเนาะคำพังเพยนี้ใช้ได้ forever เลยตลอดไปว่าสัน ไปอ่าน โดนใจคำคำหนึ่งค่ะเพราะว่าน้ำ ลด น้ำลดตอผุด น้ำผุดตอลดเอา คือเป็นอย่างนั้นน้ำลดตอผุดหมายถึงว่าระหว่างที่เรามีชื่อเสียงเราอย่าหลง ละเลงอย่าหลงตัวเองอย่า นะคะ เราวิธีสร้างบารมีของคนเราสร้างได้ หลายๆด้านนะคะหนึ่ง เรามีเพื่อนฝูงที่ดีเราก็มีบารมีดี เรา การที่ บารมีคงทนหมายถึง เกียรติยศศักดิ์ศรีเราต้องเป็นคนดี คิดดีทำดีแค่นี้แหละค่ะ ไม่ไปเอารัดเอาเปรียบใครมันก็สุดยอดในการดำรงชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าตอนมีชื่อเสียงเปรียบเหมือนน้ำขึ้น ตอนมีชื่อเสียงแล้ว เราต้องเตรียมกันว่าเวลาน้ำลดตออย่าให้คำหมายว่า พอน้ำลดนี้ตอผุดหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าตอน เราไม่มีชื่อเสียง ก็ความดีมันต้องคงทนสิคะอย่าให้ เวลาน้ำลดตอผุดหมายถึงว่าไม่ใช่เรื่องนั้นก็ผุดขึ้นมาเรื่องนี้ก็ผุดขึ้นมาเรื่อง ถ้าเราเป็นคนดีจริงนะคะ อย่าให้อะไรมาทำลายเราได้นะคะ ถึงถ้าดีจริงไม่มีใครมาทำลายเรานะคะ ข้อคิดวันนี้ น้ำลดอย่าให้เรื่องราวมันผุดผุดหมายถึงว่าผุดขึ้นมานะคะ เดี๋ยว Vivi ไปออกกำลังกายไปดื่มน้ำชากับ Vivi ต่อ ผสมผสานใครจับจุดได้คำตรงไหน <laughs> ก็แลกเปลี่ยนกันไปนะคะ วิธีดำรงชีวิต